สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เพนจะมาพูดถึงเรื่องกล้วยๆนะคะ กล้วยเล็บมือนางค่ะทุกคน ประโยชน์ของกล้วยเล็บมือนางก็มีมากมายนะคะ มีทั้งวิตามิน และสารอาหารต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ พูดถึงกล้วยเล็บมือนางแล้วนะคะ บางคนก็ยังไม่รู้จักเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ทานไม่ค่อยได้เห็นกันค่ะ มีประวัติเล่ามาว่าเดิมนั้นเกษตรกรปลูกกล้วยเล็บมือนางนะคะ เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือนเท่านั้นนะคะ เพิ่งจะส่งเสริมกันอย่างจริงจังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้เองค่ะ พูดถึงเรื่องกล้วยแล้วก็มีมากมายหลายชนิดค่ะ กล้วยน้ำว้าก็รู้จักกันดีและคุ้นเคยมากๆเลยนะคะ ส่วนกล้วยหอมก็เชื่อกันว่ากินง่ายนะคะ เพราะเนื้อจะแน่นเหมือนกับกล้วยน้ำว้าค่ะ ส่วนกล้วยไข่ก็มาพร้อมเทศกาลกระยาศาสตร์ มีสารอาหารครบนะคะ ทำประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะ ฉะนั้นกล้วยแต่ละชนิดก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ส่วนที่เพนนำเสนอคือกล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนางอุดมไปด้วยน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สามชนิดเลยค่ะ มีกลูโคสนะคะ ฟรุกโตส และยูโครสค่ะ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายและต้องการพลังงานจากน้ำตาลนะคะ และก็ยังมีธาตุเหล็กสูงด้วยค่ะ กล้วยเล็บมือนางนอกจากจะมีลูกสวยเรียวแล้วนะคะ ก็ยังมีรสชาติอร่อยด้วยค่ะ แถมยังมีประโยชน์อีกมากมาย เช่นช่วยชะลอความแก่นะคะทุกคน ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยรักษาโรคโลหิตจางนะคะ ช่วยบำรุงสมองด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้รู้สึกดีผ่อนคลายค่ะ ช่วยลดอาการซึมเศร้า ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ช่วยระบายท้องแก้ท้องผูกค่ะ ช่วยรักษาแผลในกระเพาะด้วยนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ